โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 นะครับซึ่ง เป็นโครงการที่รัฐบาลนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ให้นโยบายไว้นะครับในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวนะครับโดยโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 นะครับก็มีการเปิดให้จองที่พักโรงแรมนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 23 ตุลาคม หลังจากที่มีการเปิดให้มีการลงทะเบียนเมื่อวันที่ 24 กันยายนนะครับและก็สามารถที่จะเข้าพักได้ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาเป็นต้นไปนะครับและก็โครงการจะสิ้นสุดในวันที่ 31 มกราคม 2565 นะครับในส่วนโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับจะให้สิทธิพี่น้องประชาชนจำนวน 2 ล้านสิทธิ์นะครับในการสนับสนุนการท่องเที่ยวโดยรัฐบาลสนับสนุนค่าโรงแรม 40% ของราคาที่พักต่อห้องต่อคืนนะครับแต่ว่าต้องไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืนสูงสุดไม่เกิน 15 ห้องหรือ 15 คืน นอกจากนั้นแล้วนะครับก็มีการสนับสนุนคูปองอาหารนะครับทางด้านท่องเที่ยวมูลค่า 600 บาทต่อห้องต่อคืนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับรวมไปถึงในเรื่องการสนับสนุนนะครับค่าตั๋วเครื่องบินนะครับให้กับพี่น้องประชาชนอีก 40% นะครับแต่ไม่เกิน 2,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเดินทางไปที่จังหวัดที่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพังงากระบี่สุราษฎร์สงขลาเชียงใหม่และเชียงรายก็จะได้ 3,000 บาทนะครับยังมีอีกโครงการนะครับก็คือโครงการทัวร์เที่ยวไทยนะครับที่รัฐบาลดำเนินการนะครับมีบริษัททัวร์ลงทะเบียนเพิ่มขึ้นมากกว่า 366 รายนะครับโดยประชาชนก็สามารถที่จะไปเริ่มจองแพ็กเกจทัวร์ได้ตั้งแต่วันที่ 8 วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 ผ่านผู้ประกอบการนำเที่ยวโดยตรงนะครับใช้ได้ 1 สิทธิ์ต่อ 1 คนจองแพ็กเกจก่อนเดินทางล่วงหน้า 7 วันนะครับซึ่งรัฐบาลจะสนับสนุนค่าแพ็กเกจท่องเที่ยว 40% ไม่เกิน 5,000 บาทต่อสิทธิ์จำนวน 1 ล้านสิทธิ์นะครับโดยทั้ง2โครงการนะครับผมเชื่อว่าจะสามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวได้นะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยเรามีการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หารายได้การท่องให้กับประเทศนะครับและก็มีการขยายไปในพื้นที่ต่างๆนะครับรวมไปถึงจะมีการเปิดพื้นที่ทางด้านการท่องเที่ยวอีกหลายจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นประจวบเพชรบุรีชลบุรีเชียงใหม่นะครับโดยจะเปิดเป็นบางพื้นที่ในช่วงวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยจะสามารถสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศจำนวนมากนะครับ